เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเป็น hair care routine ให้ทุกคนดูแล้วกัน คือดาวเป็นคนที่แบบผมยาวมาก
เหงื่อมันออกเยอะมากๆ อากาศร้อนมากๆอะตัวเนี้ยคือเหมาะกว่ามากๆ
ผมมันจะได้แบบไม่พันกันเวลาเราสระ
หอมมาก คือมันดี
หอมอันนี้หอมเลย
คลิปนี้ไม่มีสปอนนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cloudysstory นะคะ วันนี้มาเจอกันแบบชุดนอนคือน้ำท่ายังไม่ได้อาบเลย เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเป็น hair care routine ให้ทุกคนดูแล้วกัน คือจริงๆอ่ะเคยทำไปแล้วเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้ว คือคลิปมันก็เก่ามากๆอะไรคลิปนั้นน่ะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังสระผมเหมือนเดิม แล้วก็เป่าผมเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้อยู่ ก็เลยไม่ได้มาทำอัปเดตนะ แต่ว่าคือเหมือนมีหลายคนอ่ะก็คือทำหน่อย ก็เลยโอเคทำหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ แล้วก็วิธีการสระผม วิธีเป่าผมอะไรประมาณนี้ของดาวแล้วกัน แล้วก็อาจจะไม่ได้มีวิธีทำผม เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ม้วนผมเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้ว แบบชอบผมตรงมากกว่า แล้วก็มีแบบทำเป็นแบบ mermaid hair อะไรอย่างนี้บ้าง แล้วก็ไปดูคลิปสั้นได้นะ ถ้าเป็น how to ก็คือดูได้ใน TikTok เลย โอเค ก็จะให้ดูpain point ของเราก่อน คือดาวเป็นคนที่แบบผมยาวมาก คือผมยาวมากๆอ่ะ ตัดผมน่าจะแบบปีละแค่ครั้งสองครั้ง ทรงผมนะคะที่หลายคนถามกันก็คือจะเป็นเหมือนแค่แบบเป็นแบบทรง layer ก็คือตรงนี้เห็นปะมันก็จะสั้นใช่ปะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะยาว ก็คือเหมือนบอกร้านว่า layer ผมแต่ไม่ต้อง layer สูงมาก แล้วก็ตัดให้มันดูแบบผมหนาไม่เอาแบบผมบาง ประมาณนี้ ถ้าเอามาข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะเห็นชั้นผมปะแล้วก็อันเนี้ยผมดาวไม่ได้สระมาประมาณ 2 วันนะคะ คือดาวอ่ะจะไม่ได้สระผมบ่อย จะประมาณ 2-3 วันสระทีนึง ยกเว้นว่าแบบเฮ้ยวันนั้นแบบเหงื่อออกเยอะจริง ๆ หรือว่าไปกินอะไรที่มันเหม็นๆมา หรือว่าวันต่อไปจะต้องไปออกงานอะไรเงี้ยก็คือจะมีการสระผมนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือดาวเป็นคนที่ผมเยอะมาก ผมเยอะมากๆ คือไรผมแบบเนี่ยดูดิไรผมเยอะมาก แล้วคือแบบเวลามัดผมอ่ะก็คือไม่ได้นะ คือหัวฟูมาก ทุกคนคือมันอาจจะดูมีความแบบโสโครกนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้คือผมมันไม่ได้สระแล้วแบบเรามีหน้าม้า มันก็คือจะเป็นสภาพแบบนี้นะคะ สภาพจริง ๆ ของเรา แล้วก็อันนี้เป็นสีผมจริง ๆ ของดาวเหมือนมีหลายคนถามเหมือนกันว่าเอ้ยอันนี้ผมดาวแบบย้อมสีดำหรือเปล่าก็คือไม่ เป็นคนที่ผมดำมากแบบมากจริงๆ น่าจะได้จากแม่ แล้วก็เป็นคนที่ผมตรงด้วย คือถ้าเกิดว่าอย่างเป่าผมเสร็จอะก็คือออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องหนีบไม่ต้องอะไร เป็นคนที่ผมตรง ผมหนา ลูกผมเยอะ แล้วก็ผมค่อนข้างดำนะคะ แล้วก็เส้นใหญ่ เป็นคนผมเส้นใหญ่มากๆ pain point ของเราก็คือเราเป็นคนที่ผมยาวมากใช่ปะตรงปลายผมอะบางทีมันก็จะมีความแห้งบ้าง เพราะว่าเหมือนเราแบบบำรุงไม่ค่อยถึง พวกหนังหัวด้วยความที่ผมหนาทุกคนคือบางทีอะมันจะมีความแบบไม่ค่อยสะอาดเหมือนแบบเราจั จับไปอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบเหม็นหนังหัวอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามใช้หลายๆ product ที่รู้สึกว่ามันช่วยเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราไม่ได้ใช้พวกสครับหนังศีรษะจริงๆอ่ะอยากจะลองใช้อยู่บ้างก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ลองในอนาคตเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้ตามมีตามเกิดไปก่อนก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างนะคะคือด้วยความที่วันนี้ผมมันไม่ได้แห้งมากเราก็จะไม่ได้หมักไม่ได้อะไรก่อนบอกทุกคนก่อนอีกอย่างหนึ่งว่าด้วยความที่ผมเราไม่ได้ทำสีใช่ไหมผมมันก็จะไม่ได้มีความแห้งมากมันก็จะมีความแบบปกติคือไม่ได้แห้งแล้วก็ไม่ได้มันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือก product ที่มันเหมือนมีความชุ่มชื้นมากเกินไปอ่ะผมจะมันไวมากไม่ get เหมือนกันอาจจะเพราะว่าผมไม่แห้งแต่ถ้าเกิดว่าไปใช้ตัวที่มันลดความมันมากเกินไปอ่ะก็คือผมแห้งก็คือเหมือนต้องใช้ตัวที่มันแบบกลางๆอ่ะจะแก้ปัญหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเยอะเกินก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากอะเหมือนเดาอ่ะต้องใช้เป็นตัวที่เหมือนแบบเพิ่ม volume ผมหรือไม่ก็เติมความชุ่มชื้นให้ผมอะไรประมาณเนี้ยแชมพูเนื้อใสอ่ะคือเราจะชอบมากๆนะคะถ้าใครที่ผมแห้งมากๆนะเป็นแบบว่าผมทำสีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าใช้ครีมนวดหมักผมตอนที่ผมแห้งๆอ่ะแล้วก็หมักทิ้งไว้สักแบบ30นาทีอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากๆแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อะไรมากเนาะก็คือจะขอใส่ชุดนี้อาบน้ำเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่โป๊
อันนี้จะเป็นแชมพูที่เราใช้อยู่ตอนนี้ คือเราอ่ะจะใช้แบบเหมือนหลายๆตัวสลับกัน เหมือนบางทีอ่ะเขาส่งมาให้เรารีวิวค่อนข้างหลายตัวใช่ปะเราก็พยายามใช้ให้มันหมดนะคะ ซึ่งตัวที่เรายังใช้อยู่อ่ะเป็นตัวที่แบบเราชอบแล้วก็เหมาะกับหนังศีรษะของเรานะ ก็จะเป็นแบบแก๊งพวกนี้ ซึ่ง L'Oreal อ่ะจริงๆคือใช้ดีมากนะ มีอีกสูตรหนึ่งก็คือเป็นสูตรสีม่วง ดีมาก อันนั้นก็ดีมากๆ แล้วก็ขอเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งก็คือซือบากิที่เป็นสีฟ้า อันนั้นมันจะทำให้หนังหัวแบบเหมือนมีความเย็นๆนิดนึง ดีมาก อันนั้นคือชอบมาก แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อซ้ำเลย เพราะว่าที่เปิดใช้แล้วยังไม่หมดอ่ะก็คือเยอะ พยายามใช้อันที่มีให้หมดอยู่นะ คือตอนแรกอ่ะอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วแบบผมเราอ่ะแห้งเกินไป แต่ว่าพอเหมือนช่วงหลังที่แบบเหมือนเราไปยิมด้วยอ่ะทุกคนแล้วแบบเหงื่อมันออกเยอะมากๆ อากาศร้อนมากๆอ่ะตัวเนี้ยคือเหมาะกว่ามากๆ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนเหงื่อออกเยอะ เป็นคนที่แบบสภาพหนังหัวอะไรปกติอ่ะคือไม่ต้องใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้อาจจะแห้งเกินไป เพราะว่าเขาจะช่วยลดความมันคุมความมันแล้วก็ขจัดความมันตรงหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยเราจะสระผมประมาณ 2-3 ครั้งนะ แล้วแต่ว่าวันนั้นผมมันแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่มันมาก แบบไม่มันมาก เฮ้ยเพิ่งสระเพิ่งอะไรเงี้ยก็คือสระรอบเดียว แต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย2วัน3วันก็คือจะสระ2รอบ อันเนี้ยลงไปก่อนเลยรอบแรก แล้วก็รอบที่2อ่ะเราจะใช้เป็นตัวที่แบบปกติ อย่างตัวเนี้ยซื้อมาจากเกาหลี ใช้แล้วรู้สึกว่าถ้าใช้ตัวเดียวอ่ะอาจจะหนักไป คือผมจะมีความมันไว แต่ก็คือพอใช้คู่กัน อันเนี้ยเป็นรอบที่2ก็เลยผมไม่ได้มันไวขนาดนั้น ตัวนี้ก็โอเคนะ กลิ่นหอม แล้วก็ช่วยให้ผมเหมือนแบบดูมีน้ำหนัก ก็อีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้นะคะ เหมือนเขาเพิ่งออกใหม่แล้วเขาก็ส่งมาให้เราลองใช้ก็คือใช้ดี หอมแล้วก็โอเคอ่ะผมไม่ได้มันไวด้วย ก็คือใช้คู่กัน แต่ว่าเคยใช้ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ ผมก็ไม่ได้มันไวนะ อันนี้ก็คือดี ใครที่แบบสภาพผมปกติก็คือไปลองตัวนี้ได้ อันนี้เดี๋ยวจะขอพูดเป็นแบบในกรณีที่ทุกคนแบบ สภาพผมปกติไม่ได้แบบว่าเน้นไปที่ผมแห้งหรือว่าผมมันเนาะเพราะว่าอันนั้นคือเราไม่สามารถจริงๆก็คือเอาผมดาวเป็นปกติแล้วกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซูบากิสีฟ้าอันนั้นที่พูดไปอ่ะตัวนั้นก็คือไม่ควรใช้คู่กับตัวนี้นะเพราะว่าไม่งั้นแบบผมมันอาจจะแห้งเกินไปได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ L'Oreal สีม่วงก็คือใช้คู่กับตัวนี้ได้รอบที่1แล้วก็รอบที่2หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วก็ตัวนี้เป็น Vichy The Cos คือดีมากๆคือถ้าเกิดว่าคนที่แบบมีรังแคคือเราอาจจะไม่ได้ใช้บ่อย
จะใช้วันที่รู้สึกว่าแบบเป็นรังแคคือมันจะมีความเหมือนแบบว่าลดรังแคโดยเฉพาะอะทุกคนถ้าเกิดว่าใครเคยใช้เซลซันอะจะรู้สึกว่าเอ้ยอันนั้นอะมันก็ดีเหมือนกันคือรังแคมันหายใช่ป่ะแต่ว่ากลิ่นมันอาจจะแรงนิดนึงอันเนี้ยกลิ่นน้อยลงมากว่าเซลซันคือไม่ได้หอมนะไม่ได้เป็นแชมพูที่หอมแนะนำว่าใช้ตัวนี้ไปก่อนรอบแรกแล้วก็ใช้แชมพูอะไรก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมๆอีกรอบนึงเป็นตัวที่ดีแต่ก็คือมีกลิ่นแต่ไม่ได้กลิ่นแรงมากแล้วก็รังแคหายไวคือใช้รอบเดียวจะรู้สึกว่าแบบคันหัวน้อยลงอะอันนี้คือดีแต่แพงใครเป็นรังแคก็ไปลองอันนี้ได้นะคะเราจะใช้แค่แบบบางวันเท่านั้นก่อนสระผมเราก็คือจะหวีผมก่อนทุกครั้งเพราะว่าผมมันจะได้แบบไม่พันกันเวลาเราสระเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบผมยาวแล้วผมพันกันตอนสระทุกคนผมคือแบบขาดหลุดร่วงมากไปสระผมเวลาสระผมแนะนำว่าใช้น้ำที่มันไม่แบบไม่ใช่น้ำร้อนเป็นน้ำอุ่นได้แต่ว่าไม่ใช่น้ำร้อนเพราะว่าไม่งั้นอะผมแห้งมากถ้าเกิดใช้น้ำเย็นได้ก็จะดีมากผมก็คือจะนุ่มมากๆ โอเครอบแรกเราจะใช้เป็นตัวนี้ L'Oreal Elseve คือเวลาบีบแชมพูมาไม่ต้องบีบเยอะเอาแชมพูผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ขยี้ขยี้เหมือนแบบให้ตัวแชมพูเขาอะแตกตัวก่อนแล้วเราค่อยมาสระผมคือเราจะเน้นสระที่โคนผมทุกแชมพูอะคือเราจะไม่สระที่ปลายผมเลยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบปลายผมมันจะแห้งเราก็จะเน้นแบบนี้นวดนวดแล้วก็ถ้าเล็บยาวอย่าหาเกาไม่งั้นมันจะเป็นแผล คือเราอ่ะจะมีตัวนี้เป็นเหมือนแบบว่าแปรงที่เอาไว้แบบขยี้หนังหัวแบบนี้คืออันเนี้ยไม่ได้ใช้แบบทุกวันนะจะใช้แค่วันที่รู้สึกว่าแบบหนังหัวโสโครกมากก็คือจะใช้ตัวนี้ช่วยเกาไปที่หนังหัวคือไอ้พวกแบบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะแบบนิ่มทุกคนมันจะไม่เจ็บเหมือนเวลาที่เราแบบใช้เล็บอะ รอบแรกจะไม่ได้ล้างสะอาดมากแล้วก็เดี๋ยวจะใช้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ติดใจตัวนี้มันหอมมากอะ แต่ว่านี้เนื้อมันจะไม่ใสแล้วมันจะเป็นเนื้อประมาณนี้ผสมน้ำแล้วก็ขยี้ขยี้ เหตุผลที่แบบเราขยี้แค่แบบตรงหนังหัวทุกคนพอเวลาที่เราล้างผมใช่ปะคือพวกแชมพูอ่ะมันก็คือจะไหลไปตรงปลายผมไปแล้วตอนนั้นอ่ะเราก็ค่อยเหมือนแบบใช้มือแบบล้างอีกทีอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าพยายามเน้นตรงหนังหัวให้มันสะอาดสะอาดไว้ก่อน ต่อที่ครีมนวดนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะลงครีมนวดอะพยายามบีบผมให้มันแบบหมาดๆแต่อย่าบิดนะเหมือนแค่บีบให้แบบมันหมาดๆนิดนึง คือเราอะใช้ครีมนวดได้ทุกยี่ห้อเลยนะที่มันแบบมากับไอเนี้ย คืออย่างอันเนี้ยก็ใช้ได้ อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราขอใช้นี้แล้วกัน แล้วก็มีอันนึงที่ดีมากๆ คือของโลแลนทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ คือดีมากแบบเราชอบมากก็ยังไม่ได้ซื้อซ้ำในตอนนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีเยอะมาก แล้วก็ยังพยายามเคลียร์ให้หมดอยู่นะคะแล้วก็จะบีบมาประมาณนี้ คือทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเฮ้ย อันนี้คือเยอะคือเขาไม่ได้สปอนนะ คือช่วงนี้เราเป็นช่วงที่แบบทดลองใช้ก่อนจะไปรีวิวอยู่ ใช้มาได้อันเนี้ยประมาณ 4-5 ครั้งแล้วแบบชอบมาก คือมันดี แต่เขาไม่ได้สปอน คลิปนี้ไม่มีสปอนนะคะ ทุกคนเห็นปะคือเราจะใช้ตั้งแต่กลางผมไปจนถึงปลายผมแบบนี้ คือเราจะไม่มายุ่งกับหนังหัวเลย เพราะไม่งั้นมันจะมันแล้วมันก็จะแบบไม่ค่อยสะอาด เนี่ยเห็นปะก็คือผมร่วงเป็นปกติมากๆนะคะ เพราะผมแบบผมเยอะเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียส เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาล้างออกกัน เวลาแบบล้างผมอะคือเราก็จะไม่ใช้ rain shower เราจะใช้เป็นฝักบัวแบบนี้รู้สึกว่ามันล้างสะอาดกว่า โอเค ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าแบบผมค่อนข้างนิ่มนะคะ มีความนิ่มๆแล้วก็หอมๆ เวลาก่อนที่จะไปเป่าผมอะพยายามบีบให้หมาด แต่ว่าอย่าบิดนะ เพราะว่าผมตอนที่เปียกอะคือเขาจะแบบอ่อนแอที่สุด เราก็จะเหมือนแค่แบบบีบๆให้น้ำมันออกมาก่อนที่จะไปเช็ดผมเนาะ ประมาณนี้ โอเคสระผมเสร็จแล้วระหว่างที่เรารอให้มันหมาดๆนะคะ จริงๆอาจจะไม่ได้มาแต่งหน้าหรอกปกติอะก็คือจะไปทำนู่นทำนี่นะ บางทีก็มาสก์หน้า แต่ว่าไม่ควรเกิน 10-15 นาที เพราะว่าไม่งั้นอะถ้าเราทิ้งผมไว้นานเกินไปแบบไม่รีบเป่าให้มันแห้งอะส่วนตัวนะ ที่เราเจออะเรารู้สึกว่าผมเรามันจะแห้งมาก แล้วก็ผมแบบไม่เป็นทรงคือผมไม่นุ่มอะทุกคนก็เลยรู้สึกว่าพยายามรีบเป่านะคะ แค่แบบซับๆไว้ให้มันหมาดประมาณ 5-10 นาที แต่ว่าอันเนี้ยอัดคลิปก็เลยจะขออนุญาตแต่งหน้านิดนึงนะเดี๋ยวจะรีบแต่งแล้วจะรีบมาเป่าผมให้ดู โอเค ก่อนจะไปเป่าผมนะคะ พูดก่อนว่าใช้แบบอะไรบำรุงหนังศีรษะบ้าง ก็คือช่วงเนี้ยไม่ได้ใช้ แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีใช้แบบเป็นสเปรย์ของ L'Oreal บ้าง แต่ว่าอันนั้นน่ะก็แบบเหมือนมันต้องใช้ต่อเนื่องนิดนึงอะแล้วแบบเราเป็นคนขี้เกียจอะก็เลยไม่ได้ใช้จนมันน่าจะเสื่อมสภาพไปแล้วมั้งก็เลยทิ้งไปแล้วขออนุญาตไม่นับแล้วกันนะคะอันนั้นแล้วก็พวก oil ใส่ผมแบบ oil ปลายผมอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าบำรุงเยอะเกินไปอะผมมันจะมันใช่ปะเราก็เลยใส่บ้างไม่ใส่บ้างเฉพาะวันที่ผมแห้งๆมากๆนะก็ถ้าเกิดว่าวันไหนใส่ก็จะใส่เป็นของ TRESemmé นะอันนี้ก็ดีเหมือนกันแล้วก็มีของ L'Oreal อันนั้นก็ดีเหมือนกัน L'Oreal มันก็จะหอมๆหน่อยแต่ว่าอันนี้มันก็จะเนื้อบางกว่า TRESemmé เนื้อบางกว่า ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าผมไม่ได้แห้งมากอ่ะก็คือใช้อันนี้ได้ เวลาลงก็คือจะลงไปแค่ที่ปลายผมแบบนี้หอมอันนี้หอมเลย แล้วก็แบบกลิ่นติดผมด้วย เวลาเป่าผมเราก็จะเน้นเป่าที่โคนผมก่อนนะคะ ความร้อนเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปเฉียดปลายผมเราเลย คือมันจะโดนแค่แบบละอองนิดๆหน่อยๆเห็นปะตอนนี้ก็คือแบบหนังหัวมีความว่าสะอาดอยู่นะ ไดร์เป่าผมก็คือไดสันคนนี้คนเดิมอันนี้ใช้มานานมาก ว้าว ใช้มาแบบนานมากๆ แล้วมันก็ไม่พังสักทีคือมันทนมากทุกคน ต่อให้น้องจะถลอกแต่ก็คือแบบดีมากสำหรับดาวนะอันนี้คือเป่าผมแห้งไวสุดละ ดู speed และความร้อนนะคะ สุดทุกช่อง เคยลองนะ เมื่อก่อนเคยลองพยายามเป่าพัดลม เอ้ยก็ชอบอยู่ก็มีความว่าผมก็แบบนิ่มดี แต่ว่าพอเหมือนมันนานๆ ผมมันหนาขึ้นอะคือมันแห้งช้ามากก็เลยแบบร้อนสุด แล้วก็เป่าแค่แบบโคนผม เวลาเป่าอะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากให้เหมือนแบบโคนมันยกอะปกติเราอาจจะเป่าแบบลงอย่างนี้ใช่ปะ no เวลาเป่าอะเราเป่าอย่างนี้ เขาเรียกว่าแบบพยายามเป่าย้อนโคนผมอะแล้วผมมันก็จะมี volume ไปลองดูได้ โอเค เหมือนพอเป่าไปสักแป๊บหนึ่งอะโคนผมมันก็จะเริ่มแห้งแล้วใช่ปะเนี่ยทุกคนเห็นปะว่าแบบโคนมันจะไม่ฟีบอะแบบพอเป่าให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาดูนะ อันนี้ใช้เวลาเป่าไปประมาณ 5 นาทีนะคะ คือแบบ the best ดีมาก เห็นป่ะทุกคนพอเป่าเสร็จอะผมมันก็จะดูแบบมี volume ไม่ผีหลอกเหมือนตอนเช้าแล้วนะ แล้วก็หวีที่เราชอบใช้อะคือเราส่วนตัวนะ เรารู้สึกว่าหวีขนหมูป่าคือดีมาก แต่ว่าเราอะเคยใช้แค่แบบไม่กี่ยี่ห้อเนี้ยเป็นของ Sisley นะคะ จริงๆ อันเนี้ยแบรนด์ส่งมาให้ เอ้ย อันนี้แบบใช้ดีมาก รู้สึกว่าหวีไปแล้วอะมันเหมือนมันเป็นแปรงที่ทำให้ผมเราแบบนุ่มลื่นแล้วก็ไม่กระชากผมเลย แล้วก็อีกอันนึงที่ชอบก็คือ Tangle Teezer ก็ดีนะคะ อันนั้นเหมาะกับคนที่แบบผมพันมากๆ อันนั้นก็คือดีเหมือนกันหวีขนหมูป่าก็ดีนะ มันจะไม่เจ็บ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Aveda Aveda นั้นก็ดีเหมือนกัน อันนั้นเอาไว้ใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนใดๆ นี่เห็นปะพอเสร็จแล้วอะผมเรามันก็จะมีความแบบเงาเงาประมาณนี้ เห็นปะทุกคน อันนี้คือตรงปลายผมอะอย่างที่ทุกคนเห็นก็คือเดาอะแทบจะไม่เป่าเลย ก็คือเป่าน้อยมาก มันแทบจะไม่โดนความร้อนเลยอะส่วนหน้ามานะคะ จริง ๆ อันนี้ก็คือไม่ได้เซตอะไรมาก แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะมาบอก trick ก็คือเราจะมีกิฟที่มันเป็นกิฟแบนประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้ ดีมากคือบ้าบอคอแตกพยายามหากิ๊บแบนแบบนี้อันอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าอันแบบนี้คือหนีบแล้วแบบผมอาจจะหักได้หรือว่าอันแบบนี้ก็ดีนะอันเดี๋ยวใช้อันนี้ให้ดูแล้วกันอันนี้ก็ดีแต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยเข้าทรงเท่าอันนี้เท่าไหร่อันนี้ก็ดีสมมติว่าผมเรามันแหกใช่ปะคือไม่ว่ามันจะเป๋ไปทางไหนก็ตามสมมติว่ามันเป๋ไปทางนี้มันไม่ยอมมาตรงกลางเลยอะไรเงี้ยทุกคนก็คือย้อนสอนมันคือเหมือนเราจับไปแบบนี้ใช่ปะตรงๆแบบนี้แล้วเราก็สอดเข้าไปแล้วเราก็หนีบแบบนี้คือผมมันจะไม่หักเว้ยแล้วเราก็ทิ้งไว้ฝั่งละประมาณแบบ 2-3 นาทีนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราหนีบไปแบบนี้แล้วผมกลายเป็นแบบนี้ก็คือหนีบย้อนสอนกลับมาอีกเหมือนเดิมประมาณนี้ก็คือเหมือนพยายามหนีบกลับไปกลับมาไปเรื่อยโดยที่เราไม่ต้องใช้ความร้อนเลยนะแล้วหน้าม้ามันก็จะกลายเป็นแบบหน้าม้าตรงก็คือใช้กิ๊บหนีบได้เลยแล้วหน้าม้าก็จะเป็นหน้าม้าประมาณนี้อันนี้ก็คือเราตัดหน้าม้าให้มันกว้างขึ้นแล้วนะมันก็เลยจะแบบค่อนข้างกว้างนิดนึงก็ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น hair care routine ของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาวจะสระผมตอนเช้าเป็นหลักนะแล้วก็เวลานอนอ่ะก็คือไม่ได้มีวิธีดูแลผมตอนนอนอะไรเป็นพิเศษเลยแบบไม่มีเลยก็คือนอนยังไงก็คือไปอย่างนั้นแต่ว่าแค่ยกผมขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันปกหน้าแค่นั้นเลยแล้วก็เวลาทำผมนะคะพวกแบบว่า heat protector อะไรอย่างเงี้ยดาวก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะก็คือหนีบไปทางแบบนี้เลยมันก็เลยจะมีบ้างบางทีที่แบบปลายผมมันแห้งอย่างที่บอกไปแต่ว่ารวมๆก็คือดูแลผมแค่ประมาณนี้จริงๆที่แบบดูแลแบบเป็นพิเศษพวกแชมพูอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นยี่ห้อที่เราแนะนำไปนะตัวที่เราแบบชอบๆแต่ว่าจริงๆก็คืออะไรก็ใช้ได้นะแต่ว่าเอาตัวที่มันแบบหอมๆอะไรประมาณเนี้ยก็หวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะถ้าเกิดว่าใครอยากดูอะไรอีกแบบ body care อะไรอย่างเงี้ยก็คือคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวเรามาทำให้คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย